อันนี้บอแมนเมลี่บอกแล้ว ตัวแทนเมลี่ค่ะ
อันนี้แม่หยังแม่
ค่ะ อันนี้เมลู
แม่รู้
คล้ายๆเมลี่
เบ้า
ค่ะ โอเค เดี๋ยวสีเบาถ่าเอา
กินอีกได้ป่ะนี่
ฮะ
กินอีกก็ได้ค่ะ
บ่
วันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะโสมโอทีตอนนี้แม่แพรวอยู่ที่บูธโสมโอทีนะคะ ผู้ใดอยากจับจองอยากได้จักแพ็กสองแพ็กเครื่องดื่มโอท
เครื่องดื่ม OT Energy Drink นะคะ
ี ค่ะ ผู้ใดอยากพ้อแม่แพรวโตเป็นถ่ายรูปนำกันได้ตอนนี้นะคะ
เพราะว่าตอนนี้แม่แพ้วอยู่ น้องแพ้วอยู่ที่บูธของ
ค่ะ น้องแพ้ว
OT
OT
Energy Drink
ค่ะ
แล้วก็ผู้ใดท่านได้เคยซิมรสชาติย่างเขามาซิมได้เพราะว่าเขามีให้ซิมฟรี
แมนค่ะ ป้าด
ซิมแล้วติดใจในรสชาติอยากเฮ็ดบุญนำกัน
แมน
ค่ะ
แพ็คละ 87 บาท
87 บาท
87 บาทเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ87 บาทได้ทั้งหมด 10 ขวด
10 ขวดค่ะตกขวดละ 8 บาท เอาไปขายต่อก็ได้
เพราะ
ค่ะ
แมน
เอาไปไว้กินโดนๆก็ได้ ที่สำคัญรายได้ทั้งหมดนะคะ รายได้ทั้งหมดมอบให้กับทางครอบครัวของ
น้องเมร
คุณแมรี่
ค่ะ
นะคะ
ครับ
สาธุบุญด้วย
เพราะฉะนั้นแล้ว รวมอุดหนุนแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเอารายได้ทั้งหมดนี้ไปให้ทั้งครอบครัว
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วพ่อแม่พี่น้องที่อยากสิร่วมบุญนำกัน
ใช่
เชิญได้เลยนะคะ 1แพ็ค10
ค่ะ
ขวด ตกแค่ขวดละ 8 บาทคุ้มได้นี่
8 บาท คุ้มแล้วเนาะเอ้ย
ปกตินี่ขวดละ 10 บาท
ปกติขวดละ 10 บาท
แต่วันนี้ขวดละ 8 บาทนะ
8 บาท
หลังจากนั้นยังบ่พอ
คะซื้อเป็นแพ็คเลย
อย่างคะ
แมนค่ะ
ยังสีได้จกฉลากล้วงไหอีกนะ
ล้วงไห
ล้วงไข่
ล้วงไข่
ค่ะ
ล้วงไข่ได้อะไรได้เดเด้เหรอ
โอ้
โอ้ย
ย
เอาไปเฮ็ดหยัง
เอา คือโอยพร้อมกันแบบสามัคคีแท้
สิเอาไปเฮ็ดหยังเอาไปกั้นน้ำตีแนวจังสี
ฉันไม่มีคุณค่าตรงไหน
กั้นน้ำท่วมบ่
เออ
ทำไมไม่มีใครอยากได้ฉัน
มีอยู่
ดื่มแล้วชูกำลังวิ่งเลย วิ่งอ้อมหนึ่งแล้ว
โอ้ยเนาะกับบ่เบิ่งสูตรกับเกิบแน่เนาะ
จะว่าเบิ่งสุดฉันแน่มา
ใครอยู่ได้ปีนี้บ่ขี้ตมนั่นมาใจใส่สุดล่าตีออกมาคักแท้แม่
เหาะให้ฉันแลนกันนะ นี่ดิผู้แต่งใส่สุดลาตีเลยแย่ใส่สุดลาตีซะนะสี
เออ ค่ะ
เอา
ม่วงคือกันเฮา
ทีมงานพี่ๆสตาฟโอทีย่างไปหาแม่ๆเฮาแน่สองแพ็คสองแพ็คครับผมไปแน่ไปบริการฮอดมองฮอดบอลกันเลยนะครับผมมาเด้อพี่น้องอยู่ภายรอบนอกฟาวซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่ภายใน
ค่ะ ค่ะ
แม่นแล้วค่ะ
อีกไม่นานเกินรอเท่านั้นนะครับ จะได้รับชม ถือว่าพี่น้องมามือนี้ได้รับชมผลงานก่อนผู้ใดเลย
แมนค่ะ เพราะว่าเป็นวันเปิดฤดูกาล
ค่ะ
แมนเป็นเรื่องงามย่ำดีในค่ำคืนนี้
แมนค่ะ
นะครับผม ได้ครับแม่
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ซื้อบัตรจองตั๋วพี่น้อง บัตรหน้างานราคา 100 บาท หางตั๋วอย่าเพิ่งทิ้งนะคะ ให้เก็บไว้ก่อน ประมาณ 6 ทุ่มโดยประมาณ ก่อนลำเลืองเฮาสิจกจับแจก
ค่ะ
รางวัลใหญ่หลายรางวัลเลยนะคะ รางวัลใหญ่สุดก็คืองัว
งัว ได้ฮอดงัวเด้อ ปี
ได้ฮอดงัวพร้อม
แม่น
นะคะ วันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆ ท่าน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของสถานที่นะคะโรงเรียนบ้านนาเรียง
ค่ะ ค่ะ
โดยผู้อำนวยการคนเก่งของเรา ขอบพระคุณท่านผู้นำหมู่บ้านท่านนายก
ครับ
ท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่านผู้ซอย ขอบคุณทีมงานผู้รักษาความปลอดภัย เจ้าหน้าที่สถานีตำรวจ สภ.เมือง สภ. อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร พร้อมด้วยทีมงาน อปพร ขอบพระคุณบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์มิวสิกสตูดิโอ โดยการนำของคุณพ่อนายห้างทวีชัย จริยะเดี่ยมอุดมนะคะ ขอบพระคุณหลายๆ ท่าน หลายๆ ภาคส่วนเด้อพี่น้องเด้อ เว้าบ่ทอดหอดบ่เบิด ขอบพระคุณมื้อนี้นะคะ ทีมงานหน่วยกู้ภัยวัดกลางอุดมเวชนะคะ พร้อมกับเจ้าหน้าที่และก็รถพยาบาลเทพธิดาแอมบูแลนซ์ของคุณแม่แพรวพราวด้วย
ค่ะ
ที่เพิ่นมอบรถอุทิศส่วนกุศลให้กับแม่เทพนะคะ วันนี้ก็มาร่วมด้วย
เราพี่เราน้อง
ลมออกแล้วค่ะหั่น
อันใดก็
ลม
โฮมออกแล้ว
นี่ แสดงว่ามื้อนี้ฝนตกเจ้าบ่ต้องย้านเลย
เออ บ่ให้ตก
บ่ให้ตก ถามหา สุดลาตีเต็มอากลากอยู่ที่ตกจัง
มีแต่ขน
บ่ตกดอก ลมหวอยหวอย
ตอนนี้นะคะ สำหรับใครที่อยากถ่ายรูปกับแพรวพราว เชิญที่บูธ
ใช่ค่ะ
บูธ
โอที
โอทีได้เลยนะคะ ลุกมาถ่ายรูปได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากถ่ายรูปกับเราต้องไปที่มุมมืด
เราสวยในมุมมืดเหรอคุณพี่
ใช่ค่ะ
อย่าถ่ายผิดเด้อ สุดม่วงม่วงๆ นี่บ่แม่นแพรวพราวเด้อ อย่าถ่ายผิด
อ๋อ ขอไมค์
โอ้โห ไมค์กับเจ้าได้ซื้อเนี่ย แต่ว่าหัวหน้าได้ขอเฮา แต่ว่าหัวหน้าเป็นผู้ซื้อ เอาเว้าบัดนี้แม่
แม่ลาวว่ามาตากรุงเทพฯ พุ้นเด้นี่ ว่าซั่น
ปาด หมู่ข่อยสิลงไปหาอยู่
ผู้ใดมาตากรุงเทพฯ ขอเสียงแหน่ค่ะ เอา พี่น้องข่อยก็มาตัวนี้ มาตาอุบลพุ้นเด้นี่ เอา อุบลขอเสียงแหน่ค่ะ
เอา ผู้ลางคนมาหิ้วหลายเถมา
ใผอยากถ่ายรูปนำแพรวพราว มีข้อแม้
ว่า
ค่ะ
ต้องอุดหนุนโอที 10 บาท เออ เพื่อเอาอีพ่อข่อยตัวนี้ ว่าท่านเฒ่าตัวนี้ แต่ว่าผมคือหลายสีแต่ปีนี้
แม่แม่
อันนี้
บอกพี่บอกน้องเฮาแน่
ว่า
บ่ทันได้เริ่มทำการแสดง เจ้าภาพมาเซ็นสัญญาแล้ว
ตบมือสวด
ตบมือค่ะ เจ้าภาพมาแต่ไสล่ะ
มีคิวเจ้าภาพมารอแล้ว สามเจ้าภาพนะคะ ด้านหลังเวที
ทรายมูล ไปแม่ลุย
บ่ฮู้ว่าอำเภอใดบ่
เอาเงินไปมัดจำเจ้าภาพแม่
แต่ว่าสิมาจ้างมื้อนี้ล่ะลาวว่า
เออ บะมื้อนั่นมามื้อนั่นว่าจั่งซี้ล่ะสาวแคทมี่
ว่าจังไดคะ
ไอ้มาแต่บุรีรัมย์ อำเภอสตึก
เออ
บ่รู้ว่ามาจ้างปีใด
จ้างปีใด
ปี 69
ปาด ลุยลุย ยื่นยื่นเด้อลุย
ฝากบอกเจ้าภาพแน่
ว่าจังไดแม่
เห็นว่าหมู่ข่อยลำเรื่องกะอย่าสิจ้างตาสอดแจ้งหลาย
แม่หมู่ข่อยเมียเมีย
มึงบ่ปานใดดอก
เป็นหยัง
อีอุไรวันไห้เบิดคืน
เออ ข่อยก็สิได้ออกกับเจ้าล่ะ เพราะว่าเจ้าเป็นลูกน้องข่อย <laughs> อุ้ย อาศัยหัวหน้าดีบ่
ดี
ฉากสุดท้ายหมู่ข่อยด่าลาวว่าซั่นได้หัวหน้า
แสดงว่าฉากสุดท้ายที่เก็บกด
ได้โอกาสด่ากูฉากเดียวละสู้
ได้โอกาสเลย
ต้องขอบคุณคนเขียนบทเด้
ขอบคุณไปยังอาจารย์จักรินทร์ ไกรลาศ ค่ะ พร้อมด้วยคุณพ่อวีรพงษ์ วงศิลป์
เลิศ
อุ้ย แต่บ่
โตไปใต้โต๊ะเล่าบ่ฮอตจี้
ข่อยให้เล่าอันโอ
มาเด้อ บัดที่นี่ผู้ใดก็มา 5 นาทีก็สิเข้าหลังฮ้านละเด้อ
มา
มา มาเด้อ ผู้อยู่ทางหน้านั่นน่ะ
อีก 5 นาทีแพรวพราวจะมุดเข้าหลังฮ้านแล้วนะคะ
ค่ะ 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 ผู้ใดอยู่ทางนอกก็ฟ้าวเข้ามาเด้อ ฟ้าวเด้อพี่น้องเฮา
แม่นแล้วค่ะ
ยินดีต้อนรับมาดามจากฮอลแลนด์ด้วยนะคะ
โอ้
สวัสดี
มาดามไก่เหรอ
มาดามไก่
โอ้ ขอบคุณนะครับ ไปทั่วยุโรปบางหันเพิ่นก็ไปนะครับผมกับมาดามไก่ มาบัดนี้มาเปิดวง เพิ่นก็มาแต่ฮอลแลนด์
ป๊าด ตะค่าเครื่องไปกลับนี่จ้างวงเฮาได้สามเทื่อผู้เด็ดสู
<laughs> กะย้อนความฮักความแพงเนาะ
แม่นแล้วค่ะ
เออ เออ บ่มีไมค์เลย
โอ้โห สุดยอดอีหลีนะคะ
อ๋อ แล้วก็มาดามยาย่า
มาดามยาย่า
มาดามใหญ่เพิ่นมาหามาดามน้อยตัว
มาดามหยัง
มาดามไก่บอกว่าฉันกับมาจ้างคือกันเด้อ
มาดามหยังมางามกว่าหมอลำแถบานนี่
มาดามครับ พิจารณาฮอตซี่ด้วยนะ
อย่าพิจารณา
12 คิวงาน โซนยุโรปปรบมือค่ะ
เย้
ขอบพระคุณ
12 คิวงาน ไปเลยทั่วยุโรป
ค่ะ
อุ้ย ข่อยบ่เคยไปเห็นจักเทื่อ สิเว้าเป็นบ่เนาะฝรั่งบาดนี้
อัน
ให้มาดามสอน
บ่จ้า รับคนถือกระเป๋าบ่
<laughs>
หาสิได้ไปแอมแปะฟังทางพุ่นแน่นะแม่
ครับ มาดามไก่คือติดตามพวกเราตลอดนะครับ ให้กำลังใจตลอด ขอบคุณมาดามด้วยนะครับ
เป็นพี่สาวที่ฮักแพงเบิ่งแยงทีมงานนะคะ ขอบพระคุณความเมตตาด้วยนะคะ
อุ้ย อยู่ไกลปานใดก็ได้นำมาจ้าง
อยู่คนละซีกโลกพุ้น
ผู้อยู่ใกล้ๆก็จ้างแน่เด้อ
เออ
มาจ้างคิวเต็มก่อนเด้
เออ คิวอันหนึงบ่ทัน คิวอันหนึงพอสิมาจ้างเจ้าอยู่
จ้างไปหยัง
ไปแบกอ้อย
กะย้อนว่าใส่ปุ๋ยงามนี่ล่ะ
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ซื้อปุ๋ย 10 สอบ แถมแม่ใหญ่เดเด้ไปหว่านปุ๋ยให้นำ
กะโพดว่าใส่งานหนัก
กระเป๋าปุ๋ยมรกตแจกเบิดละบัดเนี่ย ข่อยทาเอาอยู่นี่
เอาบ่ได้ซั่นบ่
ง่ายๆ แค่สแกน QR code
ถูกต้อง
นะคะ
ใช่นะคะ พ่อแม่พี่น้องที่ฮอกะเข้ามาอาจสิยังบ่ฮู้
แม่นค่ะ
เขาคือสะพายกระเป๋าปุ๋ยไปผู้ละใบสองใบ ได้เสื้อได้
พัด คือได้พัด คือได้เสื้อ คือได้กระเป๋าปุ๋ย เฮ็ดจังใด
เฮ็ดจังใด
สแกน QR code ไงครับ
ถือโทรศัพท์ขึ้นมาสแกน QR code
มาได้เลย
กดถูกใจเพจเฟซบุ๊กปุ๋ยรุ่งอรุณ
ใช่
นะคะ
เอาขอเสียงพี่น้องที่มาจากชลบุรีนะคะ
สด
ขอเสียงนะคะ
พี่น้องมาจากชลบุรีก็มา
ชลบุรี กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ
อุบลราชธานี อำนาจเจริญ
มาเบิดกันเลย ขอบคุณพี่คุณน้องหลายๆ เด้อ ความฮักความแพง
แล้ววันนี้เทวดาอากาศเป็นใจด้วย
แม่น
บ่มีฟ้าบ่มีฝนนะคะ อากาศลมเย็นๆ นะคะ เหมาะกับการนั่งเบิ่งหมอลำ กินปิ้งปลาหมึก จิบโสมโอที กูหมุนไปได้จังไหนวะ
ตื่นเช้ามาก
มึงบ่กินปุ๋ยบ่แคท
บ่
บ่ตื่นเช้ามาก็แบกปุ๋ยไปหว่าน
แบกไปหว่าน
เอาเขาคอนเซปต์ดีได้ละเนาะ
แม่น
โอ้ย เฮ็ดดีตัวละทีมงานเพิ่น
ไปได้เป็นเคี้ยของล่องเนาะ
โอ้ย
คันหว่านปุ๋ยบ่เบิดเฮากะโจกกินไปพอ
ว้าย
กินทั้งปุ๋ย กินทั้งโสมโอทีไปเลย
บ่เป็นหยัง ลูกฉันกำลังใหญ่ กะสิให้เซานมให้กินปุ๋ยนี่ล่ะ
ว้าย
มันจะโตเร็วๆ ใหญ่เร็วๆ ว่าติ
รวมไปถึง
อย่าลืมนะคะ ง่ายๆ อยากได้ถุงปุ๋ย อยากได้พัด อยากได้เสื้อ เพียงแค่สแกน QR code ง่ายๆ ยิ่งกว่าขอเงินผัวอีกพี่น้อง
ค่ะ
ภาษาสแกน QR code ได้ไปเลยนะคะ
มาจากกรุงเทพ
โอ้ย โอ้ มาจากกรุงเทพเหรอน้อง บู พูดไทยเลยนะนี่
เพิ่นว่าตอนนี้แจกเลยเป็นบอ แจกเลยใช่ไหมคะ อ่ะ พิเศษตอนนี้ 2 วินาที โอ้ย
หน่อยโพด
คือหน่อยแท้
ว่าท่านละหายใจ
ถ้าได้ฮอดสองอยู่กับเบิร์ดละเด้
เอา เอาเร็วๆ เอาเร็วๆ
อีกไม่ถึง 20 ชุดนะคะ ใครอยากได้ถุงปุ๋ยพัดนะคะ
เราแจกฟรีโดยไม่ต้องสแกนแล้วตอน
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
มาเร็วๆ เร็วๆ มาเร็วค่ะ มาเร็ว
เร็วๆ โอ้ย อย่าตำกัน เร็วๆ ค่อยๆ ย่าง
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ
เออ ขอบคุณเพิ่นแน่ละอ้าย
พายใส่กับคงกับเขาวไปตลาดตะลี่ ไปวัดไปวา
แม่นแล้วค่ะ
ค่ะ เสื้อเบิดละพ่อ เสื้อเบิดละค่ะ
<laughs> โอ้ มาเลยค่ะ เราแจกฟรีนะคะ ตอนนี้ที่บูธกิจกรรมของปุ๋ยมรกตตารุ่งอรุณนะคะ
อันนี้เด้อ เวลาไปร้านสะดวกซื้อจังสิ บางหม่องเพิ่นบ่แถมถุงเด้แม่
โอ้ย ก็สิได้เด้อ
หวยพายถุงปุ๋ยให้เราไปใส่เอา
แม่ ฮะ
บางหม่องเพิ่นบ่ให้ถุงมา เฮาก็พายถุงปุ๋ย
แม่น
นะคะ เพื่อเป็นการลดโลกร้อนด้วย
ใช่ค่ะ เก๋ๆ
ค่ะ
มาดามเพิ่นก็เอาไปพุ้นเด้ เอาไปต่างประเทศเด้
อุ๊ย ว่างหันมาดามไก่ลาวพายหลุย
ลาวเอาไปแล้วเด้ <laughs> ลาวเอาไปแล้วเด้ เอาอีกป่ะจ๊ะ
ตอนนี้ลาวสิให้หลุยเคสมีถือ ลาวพายถุงปุ๋ยแทน
เดี๋ยว ตอนแรกเราถือก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ทำไมมาดามถือแล้วออร่าขึ้นเลย
ใช่ <laughs>
มันก็แปลกอยู่นะ
เออ แล้วถือจังไดก็ดูดีเด้เนี่ย
เฮ็ดจังไดก็คือเนาะ
ค่ะ
ผู้เพิ่นได้ผัวฝรั่งน่ะนะ
เออ
เอา อย่าไปเว้าหยังหลาย เจ้าของก็เอาติละมาดามแพรวพราว
เออ
เอาจังไดล่ะบัดเนี่ย มันแม่นของหาง่ายติผัวน่ะนะ
ว้าย เอามันโลด
สิได้ดีคือเพิ่นบ่ล่ะ
โทรศัพท์อยู่ไสบาดนี้ มันบ่มีโทรศัพท์
เดี๋ยวเบิ่งยังไปใส่มีแต่กระเทย
ฮะ
มีแต่คืออีฮอตนี่ล่ะ
โอ้ย อย่ามาเว้าพื้นลูกน้องให้พี่น้องเบิ่งกันนี่เด้อ
ผู้อื่นถือบ่เป็นไดได้ถุงปุ๋ย
เป็นหยัง
คันเดเด้ถือนี่ แยกบ่ออกอันใดถุงปุ๋ยอันใดเดเด้
โอ้ยแม่
โอ้ย
กะพูดพื้นกันคักโพด
ใช่
คันฮอตซี่เด้
คันฮอตซี่นี่
จ้า ข่อยสิเว้าเอง ถามข่อยนี่ บ่ต้องเว้า
หุบปาก คันฮอตซี่นี่บ่ได้ถือฮอดถุงปุ๋ย
ไม่บ่
ถือหยัง
เพราะว่าฮอตซี่เป็นเม็ดปุ๋ย
มันพูดหน่อยบ่
เฮ็ดคอลอย
มื้อหน้าข่อยสิพาเจ้ารีวิวปุ๋ย
ค่ะ
บ่แม่นหว่าน